น้องแบ๊วชาแนลสวัสดีทีเด็ดศึกเจ้ามวยไทยแล้วก็สวัสดีพี่ๆ คนรักน้องแบ๊วแล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านนะคะ เหมือนเดิมต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการดีๆนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆการติดตามนะรักหนูเอ็นดูหนูฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เปิดการมองเห็นในช่องด้วยนะคะ มาอัปเดตโปรแกรมมวยไทยศึกเจ้ามวยไทยวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตล่าสุดนะถ่ายทอดสดทางเวทีสยามอ้อมน้อยเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปถึง สิบสี่นาฬิกาคู่ที่หนึ่งนะเพชรปิยะวันนี้เจอกับสิงหราชพิกัดชกหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์และคู่สองนะคะหัตถเทพเจอกับแสนเชิงอาจารย์ปราโมทนะศิษย์อาจารย์ปราโมทพิกัดชกหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์และคู่ สามคู่ของรายการนะเพชรภูผาเจอกับโลลอยนะคะและคู่สี่เมซัมเจอกับอี้หลงน้อยพิกัดชกหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์รักหนูเอ็นดูหนูอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เปิดการมองเห็นในช่องด้วยนะคะ ก็คู่ที่หนึ่งเริ่มเลยนะเพชรปิยะลานาวอเตอร์นะเจอกับสิงหราชสิทธิ์ขุนทัพนะวันนี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์นะก็ทั้งคู่ก็เอาชนะน็อกฝรั่งมาได้ไฟล่าสุดทั้งคู่นะคะมุมแดงวันนี้เป็นเพชรปิยะลานาวอเตอร์ไซนะคู่แรกก็เปิดหัวมาก็เป็นรุ่นใหญ่เลยนะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนอายุสิบแปดปีเองนะคะก็กำลังสดกำลังห้าวนะคะห่างเวทีไปกว่าสองเดือนยี่สิบแปดวันนะสำหรับความพร้อมของนักมวยนะก็คือไม่มากและไม่น้อยเกินไปสำหรับวันพักวันซ้อมนะคะก็เป็นมวยมาจากทางใต้พัทลุงการผ่านมวยกว่าเจ็ดสิบครั้งเป็นมวยสไตล์ครบเครื่องนะก็ชกกับฝรั่ง บ้างไทยบ้างนะคะ ก็เป็นมวยครบเครื่อง ซ้อมที่ลานาวอเตอร์ไซจังหวัดพัทลุงน้ำหนักปล่อยๆของน้องหกสิบแปดกิโลเวทที่ชกแล้วเก่งหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าปอนด์แล้ววันนี้ชกในเวทเก่งนะคะ ก็เจอกับนักชกคนไทยเหมือนกันนะก็ผ่านฝรั่งมาทั้งคู่ชนะฝรั่งมาทั้งคู่นะฟอร์มครบเครื่องนะเดินได้ถอยเป็นรับจับทางก็ มวยใหญ่เวลาตีกันนะมันดูไม่เร็วไม่คล่องแคล่วเหมือนยอดไอแอดตัวเล็กๆหรอกแต่มันดังตับตับถ้าเกิดเราฟังในเวทีนะสามฟอร์มล่าสุดนะเคยชนะน็อกยกสี่สิงห์ปาล์มสอสำอางยิมมาหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ที่ศึกเจ้ามวยไทยแล้วก็มาชนะคะแนนแก่นเพชรสิงห์มณีชัยที่มวยไทยพลังใหม่ช่วงที่สองร้อยสามสิบแปดปอนด์ล่าสุดมาชนะน็อกยกสี่ซอมบี้มานบยิมที่มวยไทยพลังใหม่ช่วงที่สองร้อยสามสิบแปดปอนด์นะวันนี้เพิ่มเวทมาชกหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์สามไฟไร้พ่ายนะฟอร์มส่วนใหญ่ชนะน็อกทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ชนะในเวทหนึ่งร้อยสามสิบหกนะวันนี้มาขึ้นชกหนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นนะเพิ่มเวทมาชกกับสิงหราชนะคะ สิทธิ์ขุนทัพก็เป็นมวยมาจากภูเก็ตนะเป็นคนภูเก็ตอำเภอถลางนะอายุเท่ากันเลยสิบแปดปีนะรุ่นราวคราวเดียวกันนะห่างเวทีไปกว่าหนึ่งเดือนสิบสี่วันสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนรูปร่างช่วงชกสูงยาวนะเป็นมวยใหญ่หนูมองว่าถือว่าไม่เสียเปรียบนะคะก็เจอฝรั่งมาทั้งคู่นะซ้อมที่สิทธิ์ขุนทัพจังหวัดภูเก็ตนะเป็นมวยทรงบู๊แต่ขาต่อยหมัดเจอฝรั่งมาบ่อยๆนะชกทางภูเก็ตส่วนใหญ่ฝรั่งเยอะนะโรงเรียนสอนก็เหมือนแบบยิมสอนมวยไทยเยอะเพราะหนูอย่างที่หนูบอกในวิจารณ์มวยบ่อยๆหนูเคยไปอยู่เกาะพะงันนะ ก็ฝรั่งเยอะนะ แล้วก็ธุรกิจดีด้วยนะสำหรับมวยไทยนะคะ ก็เขาจัดแข่งขันตลอด ก็เป็นมวยฝีมือคล่องครบเครื่องเปิดเกมต่อยหมัดหนักแรงบู๊ดุดันเข่าในเหนียวหนึบหนับยัดไส้แรงปลายแข็งแกร่งแข็งแรงนะ ถ้าอยู่ตามเกาะหนูมองว่าถ้าไม่ขึ้นรายการเขาว่าคงจะออกกำลังตลอด คงสอนมวยคงอะไรอยู่ในยิมนะคะสามฟอร์มล่าสุดของเขาก็เคย ชนะคะแนนซามูเอลเซเว่นมวยไทย หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์แล้วชก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปอนด์มาชนะคะแนนโมฮัมหมัดเลซ่าเพชรสมานมวยไทย พลังใหม่ช่วงที่สองล่าสุดมาแพ้คะแนนดังสอนิยมทรัพย์นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ปอนด์เพิ่มเวทไปเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์นะแพ้ใหญ่แพ้ยาวเขานะสำหรับมวยคู่นี้หนูก็ชอบส่วนตัวชอบไปที่เจ้าสิงหราชสิทธิ์ขุนทัพนะคะ หนูก็มองว่าเป็นเวทของเขานะเวทสี่สิบขึ้นนะส่วนใหญ่นะก็มองว่าเจ้ามุมแดงเขาเป็นมวยใหญ่แล้วเขาสีเสื้อและเสือเขาดีใช่ไหมเขาเจอใหญ่สุดที่หนูเห็นเขาร้อยสามสิบหกปอนด์เองนะเขาก็ฟอร์มนะฟอร์มฟอร์มนับฟอร์มน็อกตลอดนะคะก็สู้กับฝรั่งก็ชนะกับฝรั่งมาทั้งคู่ ฟอร์มแดงสดกว่าก็แล้วแต่ชอบหนูชอบไปที่เจ้ายอดเจ้ามุมน้ำเงินสิงหราชยอดยอดขุนทัพค่ะฟันธงและคู่สองนะคะ หัตถเทพสอสศิวัฒน์เจอกับแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปาโมทนะพิกัดชกร้อยสิบแปดปอนด์มุมแดงวันนี้นะฟอร์มกำลังสดและโหดนะเจ้าหัตถเทพสอสศิวัฒน์นะหนูชอบค่ายมวยนี้นะหนูมองว่ามวยเขาแบบว่าเก่งกับทุกทุกคนล่ะเก่งหรือไม่เก่งไม่รู้แต่เขาขยันสู้อ่ะเขาขยันสู้ดีและกองเชียร์ก็เยอะนะคะก็เป็นนักชกอายุยี่สิบปีนะฟอร์มกำลังสดนักโหดเลยนะคะห่างเวทีความพร้อมนะอยู่ที่หนึ่งเดือนหกวันกำลังดีนะคะส่วนสูงวัดได้หนึ่งร้อยหกสิบหกเซนเป็นมวยหล่มสักจากเพชรบูรณ์นะการผ่านมวยกว่าแปดสิบครั้งเป็นมวยขวาครบเครื่องก็เข้าครบเครื่องอ่ะมีความครบเครื่องมีวินาทีนับวินาทีน็อกฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวนะน็อกรวดนะช่วงนี้นักแพ้น็อกทั้งชนะน็อกนะคะก็เป็นมวยขวาครบเครื่องซ้อมที่สอศศิวัฒน์นะวันนี้ชกพิกัดในเวทเก่งตัวเองนะเขาชกอยู่ร้อยสิบสองไม่เกินร้อยสิบเก้าปอนด์เจ้าหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าก็คนคนเดียวกันนะคะก็เป็นมวยบู๊มวยซ้ายเข่าแหลมแทงเจ็บหมัดหนักต่อยแรงลุ้นวินาทีนับวินาทีแล้วก็ความครบเครื่องนะถ้าเข้าหลุดเข้าหลวมมันมีทั้งฟอร์มน็อกชนะน็อกและแพ้น็อกสามฟอร์มล่าสุดของเขานะเคยชนะน็อกยกสองฉลามขาวกิจเมืองนนท์นะร้อยสิบสามปอนด์มาชกร้อยยี่สิบปอนด์ก็มาชนะน็อกยกสองชนแดนเล็กสีโอปอนนะที่ศึกเจ้ามวยไทยแล้วก็ล่าสุดร้อยสิบสามปอนด์มาชนะน็อกยกหนึ่งก้องเมืองไทยศิษย์กำนันจีรวัฒน์นะคะที่ศึกเจ้ามวยไทยก็โชว์ฟอร์มไว้สวยนะพิกัดชกของเขานะจากร้อยสิบเก้า ร้อยสิบสาม ร้อยยี่สิบ ร้อยสิบสามนะมีร้อยสิบเก้าปอนด์นะมาแพ้น็อกยกสามเจ้าเด็กเมืองชนนะนอกนั้นชนะน็อกหมดนะเวทเก่งเขานะร้อยสิบสามปอนด์นะคะก็วันนี้นะชกร้อยสิบแปดปอนด์นะคะก็เวทเขาก็ก็แลดูเฉียดเฉียดกับเวทชกร้อยสิบเก้าปอนด์ที่เขาแพ้น็อกมานะแต่ฟอร์มเขาน็อกรวดนะคะวันนี้มาเจอกับแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปาโมทนะก็นักชกคนนี้นะหนูก็มองว่าเขา ฝีมือแบบความเป็นมวยฝีมือเขาดีนะแต่เวลาเขาเจอมวยขยันนะเขาจะเหมือนตกเป็นรองเลยเหมือนกับกับว่าไม่ค่อยออกอาวุธแล้วชอบแพ้นะแล้ววันนี้มาเจอมวยขยันมวยบู๊ด้วยอย่างมุมแดงนะคะก็ย้อนฟอร์มนะเป็นนักชกอายุสิบเก้าปีนะ ฟอร์มล่าสุดนี่โชว์ไว้ดีนะหลังๆมาฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะตอนนี้เริ่มสดขึ้นมาเริ่มสร้างความมั่นใจให้ตัวเองแล้วนะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนเป็นมวยกรุงเทพการผ่านมวยกว่าห้าสิบครั้งดูเป็นรองนะการผ่านมวยนะความพร้อมพอๆกันนะหนึ่งเดือนสิบสองวันนะ ก็ดูดีกว่ามุมแดงสองวันนะก็เป็นมวยขวามวยเข่านะหลากหลายฝีมือนะเข้านอกออกในถ้าขยันออกอาวุธอ่ะเขาจะเก่งเลยนะคะส่วนใหญ่เวลาเจอมวยขยันเขาจะชอบแพ้นะเขาจะดูเป็นรองเหมือนมวยขี้เกียจไปเลยนะเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บขวางและแทงแรงดี ก็ท้ายๆแรงไม่ค่อยมีนะดูเหมือนหมดแรงนะจากย้อนฟอร์มที่เขาแพ้มาแต่ไฟล่าสุดเขาโชว์ไว้ดีนะคะถ้าเขาเจอมวยที่ไม่ค่อยขยันเท่าไหร่นะคะถ้าเจอขยันตกเป็นรองเลยนะก็เคยชนะคะแนนภูมิพยัคฆ์ปอเปาอินมาที่ศึกเจ้ามวยไทยนะแล้วก็มาชนะยอดดอยแก้วสำริดนะหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ล่าสุดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์มาแพ้เพชรธันวาอีเกิลมวยไทยที่มวยไทยพันธมิตรเนี่ยเวลาเขาเจอ มวยขยันนะเห็นไหมเพชรธันวานี่เขาเป็นมวยขยันนะแล้ววันนี้มาเจอกับมวยครบเครื่องมวยขยันนะ ที่ค่ายสอศศิวัฒน์นี่เขาเป็นมวยขยันมวยบู๊นะคู่นี้หนูชอบไปที่มุมแดงนะคะ ก็ความเป็นมวยหลากหลายฝีมือมวยก็อยู่ที่เจ้าแสนเชิงนะคะแต่หนูมองว่าความครบเครื่องความแบบว่าบู๊สู้ดีขยันออกอาวุธยันปลายๆนะคะถ้าไม่หลงเหลี่ยมหลงมุมถ้าสมองมวยไม่แพ้กันนะมองว่ากินง่ายนะคะเจ้าแสนเชิงเขาเจอมวยครบเครื่องมวยขยันนี่หนูมองว่าโอกาสชนะน้อยนะเพราะเขาชอบหมดแรงปลายๆเขาพูดไปตามปากแปรๆนะมวยแพ้ชนะได้นะชอบไปที่มุมแดงค่ะเจ้าหัตถเทพฟันธง และคู่สี่คู่สามคู่เอกของรายการเพชรภูผาเอกปูยีนเจอกับโลลอยโลลอยหรือเจ้าปาโมดน้อยนะ ก็น่าจะคนนี้แหละหนูก็เป็นคนยังไม่ไปดูอาจารย์ท่านอื่นวิจารณ์นะหนูก็เห็นหน้าหน้าตาน่าจะเป็นเจ้าไพโรจน์น้อยหนูก็เอาไพโรจน์น้อยนะถ้าผิดพลาดยังไงเดี๋ยวหนูมาแก้ไขให้นะคะ หนูก็ ทำไปตาม สไตล์หนูนะคะก็ไม่ค่อยไปดูคนอื่นมันก็เลยบางทีผิดพลาดมาก็ต้องให้อภัยหนูนะคะก็หนูก็ว่าน่าจะเป็นไพโรจน์น้อยนะคะก็มุมแดงเป็นนักชกอายุสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนนะฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวนะคะก็กำลังสดอยู่ในห้ายกก็ไปชกวันนะก็มีแพ้บ้างชนะบ้างนะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนเป็นมวยพัทลุงการผ่านมวยกว่าเจ็ดสิบครั้งเป็นมวยขวามวยฝีมือนะเดี๋ยวนี้กำลังสดกำลังห้าวนะเจ้าซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมหรือเจ้า ยอดภูผานะก็เป็นมวยขวาเข้าในเหนียวหนุ่มดับเตะขวาต่อยขวาขวางหน้าแทงแรงดีหมัดหนักต่อยแรงแข็งแกร่งแข็งแรงฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวนะ ก็หลังๆมาไปชกเวทีวันสามไฟรวดนะมีชนะหนึ่งแพ้หนึ่งแล้วก็แพ้น็อกหนึ่งนะคะก็มองว่าไม่เสียของแล้วไปชกมวยวันนะเพราะมันมวยสามยกมวยหมัดมวยแบบนั้นนะมวยนวมเล็กมัน ใครหลุดใครหลวมมันนอนได้ตลอดเวลานะคะ ก็สามฟอร์มล่าสุดของเขาห้าฟอร์มแล้วกันย้อนฟอร์มให้นะเมื่อเดือนสอง ร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะมาชนะคะแนนประตักเอกซินบีมวยไทยที่พลังใหม่นะแล้วก็มาชกร้อยยี่สิบเก้าปอนด์เมื่อเดือนสามมาชนะคะแนนไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินนะคะก็ชนะได้สวยหรูกำลังห้าวนะคะจากที่ฟอร์ม drop ลงนะคะแล้วก็มาชกร้อยยี่สิบแปดปอนด์ที่ศึกวันมาชนะคะแนนทวีชัยนายกจอยปาจีนแล้วก็เดือนหกนะมาชกวันมาแพ้คะแนนอาซาฮีชินากาวะล่าสุดมาแพ้น็อกยกสองปานพเด็จ เอ็น เอฟ ลูกสวนที่ศึกวันนะในพิกัดร้อยยี่สิบแปดปอนด์ค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันที่ศึกเจ้ามวยไทยเจ้าไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินนะใช้ชื่อใหม่เป็นเจ้าโลลอยนะอายุยี่สิบสี่ปีสูงร้อยแปดสิบหกเซนหลังๆมานะฟอร์มไม่ค่อยสวยนะฟอร์ม drop ลงนะก็น่าจะเป็นช่วงขาลงนะคะหนูก็เคยตามเขาก็หลังๆมาโดนไปด้วยนะคะเป็นมวยมาจากนครราชสีมาการผ่านมวยกว่าร้อยครั้งวันนี้ใส่สีเสื้อ รถสวยจ่าเจตนะคะก็ซ้อมที่สอประสบโชคจังหวัดบุรีรัมย์นะปกติเขาเก่งนะคะมวยน่าจะเป็นช่วงนะช่วงเก่งช่วงไม่เก่งนะก็ไม่ว่ากันนะคะบทจะขาขึ้นเขาก็ชนะน็อกรวดนะคะน้ำหนักไปปล่อยหกสิบสามกิโลสูงร้อยแปดสิบหกเซนนะสูงกว่ากันแต่เคยแพ้กันมานะความพร้อมอยู่ที่หนึ่งเดือนยี่สิบสี่วันเป็นมวยสูงยาวขวางและแทงแรงดีเสียบแหลมปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงไปมั่นคงกว่าช่วงฟอร์มสดๆนะกลัวเก่งนะมองว่าเก่งนะหลังๆมาแพ้ติดๆกันก็เลยมองว่าไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็ เคยแพ้น็อกยกสี่จรัสชัยแม็กจันดีนะเขาก็หลังจากที่เขาชนะน้ำพองน้อยมาฟอร์ม drop แพ้รวดเลยแล้วก็มาแพ้เพชรภูผาร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะแล้วก็ร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์มาแพ้น็อกยกสองให้กับศิลาเงินและล่าสุดนะมาแพ้น็อกยกสามให้กับกิฟเพนสอจารุวรรณก็แพ้ติดติดกันแพ้น็อกถึงสี่ถึงสามไฟต์นะแล้วก็แพ้คะแนนหนึ่งนะก็ก่อนที่เขาจะมาแพ้ ห้าไฟต์รวดเนี่ย เขาก็เคย ไอ้สี่ไฟต์รวดนะเขาก็เคยชนะน็อกน้ำพองน้อยสอสมหมายได้แชมป์ไปนะคู่นี้หนูก็มองว่าเขาแพ้รวดใช่ไหมล่ะแต่ว่า เดี๋ยวดูหลังชั่งอีกทีวันนี้ก็ชอบไปที่เจ้าเพชรภูผาไปก่อนฟอร์มกำลังสดนะหนูก็ เคียงข้างเจ้าไพโรจน์น้อยมา สามสี่ ฟอร์มหนูก็โดนไปด้วยนะเดี๋ยวขอสืบดีๆก่อนแล้วค่อยว่ากันวันนี้ชอบไปที่มุมแดงมวยกำลังสดกำลังห้าวก่อนค่ะแต่เตี้ยกว่านะฟันธง และคู่สี่นะคะเมซัม เอฟ เอ กรุ๊ปเจอกับอี้หลงน้อยทออ่างทองนะคะก็คู่ต่อสู้เขาอี้หลงน้อยโชว์ไว้ที่ศึกพลังใหม่คู่หนึ่งวันนั้นนะหนูถือว่ามองว่าเขา ใจบูสู้ดีนะสู้ยันห้ายกแต่ความเป็นมวยยังดูอ่อนๆตื่นเวทีอยู่นะคะแล้วมาเจอมวยฝรั่งหนูก็มองว่าน่าจะสูสีกันนะความเป็นมวยเขายังดูตื่นตื่นเวทีแต่ความทนทานแข็งแกร่งหัวใจนะก็ตามที่เห็นกันนะคะก็มองว่า น่าติดตามนะคะวันนี้เจอกับมวยฝรั่งมุมแดงนะมุมแดงอายุยี่สิบเอ็ดปีนะห่างเวทีกว่าสองเดือนยี่สิบแปดวันสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนการผ่านมวยกว่าสี่สิบครั้งเป็นมวยมาจากอิหร่านกันเป็นมวยเป็นมวยฝีมือนะมีเตะขาเจาะยางมี ก็มีนับมีน็อกผ่านมาบ้างนะความเป็นมวยดู ก็ต้องดูน้อยกว่าคนไทยนะแต่มีความบู๊ความดุเดือดมีวินาทีนับวินาทีน็อกนะเคยซ้อมที่ทีเด็ดเก้าเก้านะไอ้เคยใส่สีเสื้อทีเด็ดเก้าเก้านะสามฟอร์มล่าสุดของเขาเคยแพ้คะแนนช้างศึกสอจิตพัฒนาเพชรยินดีช่วงที่สองร้อยยี่สิบเก้าปอนด์มาชกร้อยยี่สิบห้าปอนด์มาชนะน็อกยกสองฟ้าประธานสิงห์อาชาล่าสุดมาแพ้น็อกยกสามวังทองวอคำชำชำนาญนะคะร้อยสามสิบเก้าปอนด์เมื่อเดือนแปดนะคะก็วันนี้มาเจอกับเจ้า อี้หลงน้อยนะคะก็วันนั้นหนูดูนะ เขาแพ้ไปปลายเขาสู้ดีเขาตื่นเวทีนะวันนั้นนะคะ วันนี้นะเจอเจ้าอี้หลงน้อยเจอกับมวยฝรั่งนะก็ความเป็นมวยความตื่นเวทีเขายังยังดูไม่เท่าไหร่ยังดูไม่ไม่ชำนาญแล้วมาเจอกับฝรั่งฝรั่งความเป็นมวยน้อยแต่มีวินาทีนับวินาทีน็อก ซึ่งเจอกับมวยมวยที่มาแบบว่าเจ้าอี้หลงน้อยมีความทนทานแข็งแกร่งหัวใจบูสู้ดีอดทนนะหนูมองว่าเจอกันได้นะคู่นี้นะ ก็อี้หลงน้อยนะครั้งแรกก็โชว์ไว้ออกตู้ พลังใหม่คู่ที่หนึ่งวันนี้มาเจอที่ศึกเจ้ามวยไทยชกออกทีวีช่องสามเลยนะถือว่าก็น่าติดตามนะแสดงว่าผู้ใหญ่สร้างนะการผ่านมวยกว่าสามครั้งนะก็เท่าที่เห็นฟอร์มเป็นมวยจากเชียงรายนะคะก็เป็นนักชกจากกรมราชทัณฑ์หัวใจบูสู้ดีอึดถึกทนยิ่งเจ็บยิ่งเดินใส่ถือว่าหัวใจผ่านนะคะซ้อมที่เรือนจำจังหวัดอ่างทองนะเป็นมวยครบเครื่อง วันนั้นตื่นเวทีไฟนี้มาเจอครั้งที่สองและได้ชกออกตู้ถือว่าน่าสนับสนุนน่าเชียร์นะเจอมวยฝรั่งฝรั่งความเป็นมวยน้อยแต่เป็นมีความครบเครื่องหมัดหนักลอยเตะ หมัดหนักแรงเตะขาเจาะยางนะแล้ววันนั้นเขาบูสู้ดีเขาทนทานอ่ะเขาสู้ได้ดีเวลาโดนเจ็บโดนอะไรไม่ท้อไม่ถอดไม่ถอยนะเขาเคยแพ้ยอดดอยมาวันนั้นแหละที่หนูเห็นนะหนูก็มองว่าเจอมวยฝรั่งนะความเป็นมวยน้อยน่าจะสูสีออกใครก็ได้ส่วนตัวชอบไปที่เจ้าอี้หลงน้อยทออ่างทองค่ะฟันธง ก็มวยชอบศึกเจ้ามวยไทยเสาร์ที่สิบห้าที่จะถึงนี้นะคู่ที่หนึ่งชอบก่อนชั่งนะชอบไปที่สิงหราชสิทธิ์ขุนทัพนะก็ต้องดูหลังชั่งอีกทีเพื่อความแน่นอนดูน้ำหนักดูตัวเลขนะส่วนคู่สองชอบที่หัตถเทพนะก็ฟอร์มสดน็อกรวดแล้วก็ขยันนะหนูมองว่า ทางมวยขยันแค่ความขยันก็กินขาดแสนเชิงแล้วเพราะแสนเชิงก็ชอบหมดปลายแล้วมาเจอกับมวยขยันบูสู้ดีหนึ่งสองสามสู้กันใช่ไหมคนหมดแรงก่อนแหละคนนั้นเสียเปรียบแสนเชิงเขาหมดปลายเก่งนะก็เลยมองว่าหัตถเทพน่าเล่นค่ะชอบมากๆและคู่สามนะก็มวยเคยชนะกันมาก็ชอบไปที่เพชรภูผาก่อนเดี๋ยวดูหลังชั่งค่อยว่ากันนะเพราะช่วงที่เจ้าปลามดน้อยเขาสดๆเขาก็เก่งก็ต้องดูหลังชั่งอีกทีเพราะเขาแพ้มารวดนะคะ เขามาชก เขาเป็นมวยอาชีพระดับนี้แล้วนะคะเขาคงไม่แพ้ติดติดกันมันเล่นยากนะก็ต้องดูอีกทีส่วนคู่สี่ชอบไปที่อี้หลงน้อยตามที่พูดเลยค่ะฟันธง ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณผู้สนับสนุนรายการก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีชอบหลังช่างเช้าวันเสาร์นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยค่ะ